ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชน ที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภค และเพื่อป้องกัน และบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้งในพื้นที่ บ้านชุมแสง ตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยช่างพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นให้กับราษฎร เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคให้กับราษฎร ที่ตำบลบ้านฝาย อำเภอเมืองน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 33 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับราษฎรตำบลแม่ปะทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกอง ในพื้นที่โครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อเป็นการลดรายจ่าย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชาบ้านมั่นคงเมืองแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ